แบรนด์ Queenly สุดปังนำทัพคว้ารางวัลแห่งปี ASIA Product Award สองพันยี่สิบสาม ยังคงได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้บริโภค จนมียอดการจัดจำหน่ายสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์แบรนด์ QueenlyHYA เจลลี่คอลลาเจน นวัตกรรมใหม่เจลลี่ไฮยากินได้เจ้าแรกในไทย ที่ช่วยแก้ปัญหาผิวโทรมให้กลับมาสดใส ดูดีมีออร่า ภายใต้การบริหารงานโดยคุณธมนพันธ์ทองคล้าย ที่ล่าสุดถูกรับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลใหญ่แห่งปี จากสมาคมธุรกิจอาเซียน ที่ได้ร่วมกับสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย และกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชียจัดขึ้น กับรางวัล การประเมินธุรกิจและผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี Asia Product Award สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ณ หอประชุมการตรัฐกองทัพอากาศ โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอนะคะ ซี อี โอ Queenly ค่ะ
เป้ครับ Queenly
อยากให้พูดถึงความรู้สึกของเราในวันนี้หน่อยค่ะ เราได้มารับรางวัลในครั้งนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ <chuckles> ใช่ แล้วก็ happy มากค่ะที่พา อ่า แบรนด์ของตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ ใช่ค่ะ
อันนี้ถือเป็นรางวัลแรกของเราเลยหรือเปล่าคะ
อ่า อันนี้จะเป็นในเรื่องของรางวัลที่สองค่ะ รางวัลแรกจะเป็นในส่วนของ อ่า รางวัลโซลที่ผ่านมาที่ดอนเมืองค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเล่าถึงตัวของธุรกิจผลิตภัณฑ์ของเราหน่อยค่ะ เป็นแบรนด์เกี่ยวกับยังไงคะ
อ่า ตัวนี้จะเป็นเจลลี่ไฮยาคอลลาเจนนะคะ อ่า เจ้าแรกในประเทศไทยค่ะ ที่ผลิตออกมาในส่วนของตัวไฮยากับคอลลาเจน X กัน อ่า เพื่อจะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิ ประสิทธิภาพค่ะ ช่วยในเรื่องของพวกสุขภาพ ใช่ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับข้อต่อนะคะ ในเรื่องของริ้วรอย อ่า ดวงตา เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตา ใช่ค่ะ ประมาณนี้ ผิวผมเล็บ คือครบจบเลยค่ะ ถ้าทานของแบรนด์หนู อ่า ไฮยาลูรอนในร่างกายของเราเนี่ยจะผลิตน้อยลง อ่า จะเลยทำให้เหมาะกับคนกลุ่มที่อายุ ยี่สิบ ขึ้นไปค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ อ่า เพื่อไปเติมเต็มที่ส่วนในส่วนที่ลดลงอะค่ะ ใช่
ตรงจุดเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าสมมติในเรื่องของการรับประทาน เราต้องรับประทานยังไงถึงจะได้เห็นผลดีที่สุดอะคะ
อ่า ตอนนี้นะคะที่เราคิดค้นมาคือเจลลี่ เจลลี่ไฮยาคอลลาเจนเนี่ยทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้นค่ะ ก็จะตอบโจทย์แล้วก็ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนแล้วค่ะ
จริงๆแล้วยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบว่องไวเนอะหลายๆคนอยากเห็นผลไวๆอันนี้คือทานประมาณเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลนะคะ
ใช่ ถ้าในส่วนของประมาณเท่าไหร่แนะนำนะคะในอ่าจะขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของแต่บุคคลด้วย เพราะว่าอันนี้คือในกล่องแรกเนี่ยก็ก็แทบเรียกว่าจะเห็นผลแล้วในเรื่องของผิวนุ่มชุ่มชื้นเนี่ยแน่นอนค่ะเห็นผลแน่นอนแต่ว่าอ่าในระวะอ่าถ้าทานไปอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะก็จะดีขึ้นในเรื่องของผิวอ่าแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพวกดวงตาแล้วก็ข้อต่อเพราะว่าสมัยนี้เนาะเราก็ใช้ในเรื่องของอ่าออกสื่อหรือว่า ทำ TikTok หรือว่ารายการอะไรใดๆใช่ไหมคะต้องไลฟ์สดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ตัวนี้ก็ช่วยค่ะช่วยได้
ค่ะ feedback จากลูกค้าที่ได้ลองผลิตภัณฑ์ของเราแล้วมีกลับมาว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อ happy นะคะลูกค้าทุกท่าน happy บอกว่าทานแล้วเออเห็นผลจริงได้ผลจริงคือไม่ใช่แค่เป็นในเรื่องของอ่า product ในเรื่องของกระแสใดๆอ่าก็คือเราเน้นมุ่งเน้นในเรื่องของสายสุขภาพใช่ค่ะดูแล
การตลาดต่อไปเราวางไว้ยังไงบ้าง
การตลาดต่อไปนะคะในปีหน้าเรามีแนวโน้มว่าเราจะส่งสินค้าแล้วก็ product เนี่ยค่ะส่งออกเนี่ยทางในส่วนของภาคตะวันอ่าภาคตะวันออกอ่าไปทางเยอรมันสวิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ตอนนี้กำลังพิจารณากันอยู่ค่ะแต่ว่ามีจำหน่ายแล้วในไทยแล้วก็อ่าสปปลาวค่ะ
ตอนนี้เรามีตัวแทนไหม
ตอนนี้มีตัวแทนตอนนี้มีตัวแทนค่ะมีในส่วนของตัวแทนใช่
อย่างแบบ
ตัวแทนเยอะไหมคะ
ตัวแทนเยอะไหมก็มี value เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
แล้วเรามีการ manage ตัวแทนยังไงคะเพราะว่าบางแบรนด์มันก็จะมีปัญหาเรื่องตัวแทนอะไรอย่างเงี้ย
ให้เรา
ก็จะคุหนึ่งเลยเราจะคุมในเรื่องของราคาแล้วก็บริหารจัดการอ่าเราก็คือให้ตัวแทนเนี่ยโตไปพร้อมกับเราด้วยไม่ใช่แค่ว่าอ่าให้เราโตอย่างเดียวแต่คือเราพร้อมที่จะให้ทุกท่านที่เป็นตัวแทนของเราโตไปพร้อมกับเราค่ะใช่เราต้องไปในทิศทางเดียวกัน
อย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าใครที่กำลังชมอยู่แล้วรู้สึกอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ่าตอนนี้เรามีวางจำหน่ายนะคะในส่วนของ TikTok นะคะแล้วก็ Shopee เพจนะคะแล้วก็อ่า Lazada มีอ่าในเรื่องของ ไลน์ โอ เอ ค่ะสามารถทัก ไลน์ โอ เอ มาได้ค่ะในอ่าเพจของ Queenly
วิลลี่ไฮยา
Queenly ค่ะ QueenlyHYA ค่ะ